สวัสดีค่ะ ช่องตาทอมยายมา วันนี้มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแรงงานไทยที่เคยไปทำงานไต้หวันมาเล่าสู่กันฟัง แต่ต้องเป็นแรงงานที่ไปทำงานแบบถูกกฎหมาย วันนี้จะมาบอกเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูล การรับเงินบำเน็จชราภาพ จากกองทุนประกันภัยไต้หวัน เมื่อครบอายุกำหนดการรับเงิน เราก็จะต้องยื่นเรื่องขอรับเงินบำเน็จชราภาพ หรือถ้าเกิดเป็นบ้านเราก็เป็นเงินประกันสังคม พออายุครบกำหนดในการรับเงินบำเน็จชราภาพ เราก็จะทำเรื่องยื่นขอรับเงินบำเน็จชราภาพ เหมือนกันแต่ที่ไต้หวันเขาเรียกเงินประกันภัย เป็นเงินบำเน็จชราภาพเราจะได้รับก็ต่อเมื่อเรามีอายุครบตามกฎหมายกำหนด จากกองทุนประกันภัยไต้หวัน เมื่อเรามีอายุครบตามที่เขากำหนด เราก็ต้องยื่นเรื่องขอรับเงินบำเน็จชราภาพตรงนี้ มีรายละเอียดจะมาบอกเล่า สำหรับแรงงานไทยที่เคยไปทำงานที่ไต้หวัน ว่าเราต้องทำอย่างไรบ้าง ที่จะยื่นเรื่องขอรับเงินตรงนี้สำหรับใครที่มีพ่อแม่ป้าน้าอา ที่เคยไปทำงานไต้หวัน แล้วกลับมาอยู่เมืองไทย ถ้าเกิดมาดูคลิปนี้เนาะก็สามารถบอกกล่าวทุกท่านได้ว่าเมื่ออายุครบเท่านี้ จะต้องทำเรื่องขอรับเงินบำเน็จชราภาพตรงนี้ได้ แต่ต้องเป็นแรงงานที่ยังมีชีวิตอยู่ ถ้าเกิดใครที่เสียชีวิตไปแล้ว จะไม่ได้รับตรงนี้ ไปดูรายละเอียดกัน เนื่องจากกองทุนประกันภัยแรงงานไต้หวัน ได้เปิดโอกาสให้แรงงานต่างชาติที่เคยไปทำงานที่ประเทศไต้หวัน ขอรับเงินบำเน็จชราภาพจากกองทุนประกันภัยไต้หวัน ที่สามารถมีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอรับเงินบำเน็จชราภาพจากกองทุนเมื่ออายุครบ 60 ปีขึ้นไป โดยต้องให้ดูที่พ.ศ.เกิด เขาจะให้เราดูที่พ.ศ.ที่เราเกิด ว่าเราสามารถรับได้ปีไหน อายุเท่าไหร่ เนื่องจากแต่ละปีพ.ศ.กำหนดอายุไม่เท่ากัน และต้องเป็นสมาชิกกองทุนประกันภัยไต้หวัน ยกเว้นแรงงานที่ทำงานประเภทในครัวเรือน เช่นแม่บ้านและคนสวน โดยสมาชิกกองทุนประกันภัยแรงงานไต้หวัน ที่ส่งเงินเข้ากองทุนรวมแล้วไม่ถึง 15 ปี จะได้รับเงินบำเน็จชราภาพในอัตราปีละ 1 เดือน ของอัตราเงินเดือนที่แจ้งเอาประกัน โดยเฉลี่ยใน 36 เดือนสุดท้าย เรามาดูกันว่าแรงงานไทย ที่เกิดพ.ศ.เท่าไหร่ และเมื่ออายุเท่าไหร่ ที่จะขอรับเงินบำเน็จชราภาพตรงนี้ได้ในปีพ.ศ.เท่าไหร่ จะมี 6 ลำดับ ลำดับที่ 1 สมาชิกกองทุนที่เกิดในปีพ.ศ. 2500 และเกิดก่อนพ.ศ. 2500 อายุในการยื่นคำร้อง ยื่นได้เมื่ออายุครบ 60 ปีขึ้นไป อันดับที่ 2 สมาชิกกองทุนที่เกิดในปีพ.ศ. 2501 ยื่นขอรับได้ในปีพ.ศ. 2562 เป็นต้นไป อายุในการยื่นคำร้อง ยื่นได้เมื่ออายุ 61 ปีขึ้นไป อันดับที่ 3 สมาชิกกองทุนที่เกิดในปีพ.ศ. 2502 ยื่นได้ในปีพ.ศ. 2564 เป็นต้นไป เมื่ออายุครบ 62 ปีบริบูรณ์ อายุในการยื่นคำร้อง ยื่นได้เมื่ออายุครบ 62 ปีขึ้นไป อันดับที่ 4 สมาชิกกองทุนที่เกิดในปีพ.ศ. 2503 ยื่นได้ในปีพ.ศ. 2566 เป็นต้นไป เมื่ออายุครบ 63 ปีบริบูรณ์ อายุในการยื่นคำร้อง ยื่นได้เมื่ออายุครบ 63 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป อันดับที่ 5 สมาชิกกองทุนที่เกิดในปีพ.ศ. 2504 ยื่นได้ในปีพ.ศ. 2568 เป็นต้นไป เมื่ออายุครบ 64 ปีบริบูรณ์ อายุในการยื่นคำร้อง ยื่นได้เมื่ออายุครบ 64 ปีขึ้นไป ลำดับที่ 6 สมาชิกกองทุนที่เกิดในปีพ.ศ. 2505 ขึ้นไป ยื่นได้ในปีพ.ศ. 2570 เมื่ออายุครบ 65 ปีขึ้นไป สำหรับคนที่เกิดหลังปีพ.ศ. 2505 อายุในการยื่นคำร้อง ยื่นได้เมื่ออายุครบ 65 ปีขึ้นไป อาจจะมีหลายคนเกิดข้อสงสัยว่าทำไมอายุที่รับถึงไม่เท่ากัน ทำไมมีตั้งแต่ 60 61 62 63 64 ถึง 65 เพราะว่าทางไต้หวันเขากำลังปรับเปลี่ยนอายุในการรับบำเน็จชราภาพ จากเมื่อก่อนสามารถรับได้เมื่ออายุ 60 ปีบริบูรณ์ แต่ต่อไปเขาจะให้รับเงินบำเน็จชราภาพได้เมื่ออายุครบ 65 ปี ช่วงนี้จึงเป็นช่วงปรับเปลี่ยนการรับเงินบำเน็จชราภาพ จึงเห็นว่าคนที่ต้องรับเมื่ออายุ 60 อายุ 61 อายุ 62 อายุ 63 อายุ 64 และอายุ 65 เพราะอยู่ในระหว่างปรับเปลี่ยน และต่อไปก็จะเป็นอายุ 65 เท่านั้นที่จะได้รับเงินบำเหน็จตรงนี้สำหรับหลักฐานประกอบการติดตามสิทธิประโยชน์ ต้องมีเอกสารครบเท่านั้น ก่อนไปร้านแปลเอกสาร ต้องไปติดต่อสำนักงานแรงงานเพื่อตรวจสอบเอกสารก่อน เอกสารที่จะนำไปให้เจ้าหน้าที่แรงงานจังหวัดตรวจสอบก่อน ก็จะมีใบถิ่นที่อยู่หรือใบกาม่า หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตที่แรงงานใช้เดินทางไปทำงานที่ไต้หวัน ทุกเล่ม กรณีที่ไม่มีให้ไปคัดลอกใบรับรองการออกหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ต ที่กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ หรือร้านแปลเอกสารที่บริการรับเรื่องดำเนินการ ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน หรือถ้าเกิดใครมีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล ให้มีหลักฐานการเปลี่ยนไปด้วย ให้แรงงานทุกท่านนำเอกสารทั้งหมดนี้ไปติดต่อที่แรงงานจังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่ ไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารทั้งหมดก่อน ว่าตรงกันหรือไม่ตรงกันยังไง ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะบอกและแนะนำเราเองว่าขั้นตอนต่อไปเราต้องไปทำอย่างไร ต้องไปยังไงที่ไหน เจ้าหน้าที่จะแนะนำเราเอง สำหรับร้านแปลเอกสารก็ต้องเป็นร้านที่ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงการต่างประเทศ และสำนักงานเศรษฐกิจวัฒนธรรมไทเป ซึ่งทางร้านจะนำเอกสารไปรับรองที่กระทรวงการต่างประเทศ และสำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทเปให้ด้วย ที่จะแนะนำข้อสำคัญคือไม่แนะนำให้ทำผ่านนายหน้า ไม่แนะนำให้จ้างนายหน้าทำแนะนำให้ทำด้วยตัวเองทำง่ายทำไม่ยาก จะมีเจ้าหน้าที่ที่แรงงานจังหวัดแนะนำเราทุกอย่าง ว่าเราต้องทำอย่างไร ถูกผิดอย่างไรเจ้าหน้าที่จะแนะนำเราเองทางเจ้าหน้าที่ก็จะยื่นเรื่องไปทางไต้หวันให้เรา เป็นการทำงานรัฐต่อรัฐ ถ้าเกิดเอกสารไม่ถูกต้องหรือผิดอย่างไรเราจะรู้จากต้นทาง เราจะแก้ไขได้จากต้นทางไม่แนะนำให้จ้างนายหน้าไม่แนะนำให้ทำผ่านนายหน้า แนะนำให้ทำด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปเสียเงินแพงๆจ้างนายหน้า เราสามารถทำเองได้ไม่ยากจะมีเจ้าหน้าที่แนะนำเราทุกอย่างตรวจสอบเอกสารให้เราทุกอย่าง ว่าถูกต้องหรือไม่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะส่งต่อไปที่ไทเปไต้หวัน ถ้ามีปัญหาอะไรมาเจ้าหน้าที่จะรับผิดชอบทุกอย่างเพราะว่าเป็นการทำงานรัฐต่อรัฐ แนะนำว่าไม่ต้องไปเสียเงินเยอะๆแพงๆจ้างนายหน้า หรือให้นายหน้าทำให้ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรมาทางรัฐจะไม่รับผิดชอบเขาก็จะให้เราไปติดต่อที่นายหน้าที่เราว่าจ้างเอง เมื่อส่งไปที่โน่นแล้วถ้าเกิดเอกสารไม่ถูกต้องก็จะทำให้การขอรับเงินบำเน็จชราภาพของเราล่าช้าไปอีก จากที่เราจะได้เงินไวกับอาจจะได้เงินช้า ถ้าเกิดเอกสารไม่ถูกต้องเซ็นไม่ถูกต้องเซ็นไม่เหมือนกันก็ไม่ผ่าน เสียทั้งเวลาและอาจจะเสียเงินเพิ่ม เมื่อเราได้รับเงินเราก็ต้องจ่ายค่านายหน้าค่าเปอร์เซ็นต์ที่เราได้เงินก็ต้องจ่าย แนะนำให้ไปทำเอง นำเอกสารทั้งหมดไปที่แรงงานจังหวัด ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนแล้วเจ้าหน้าที่จะแนะนำเราเองว่าขั้นตอนต่อไปเราต้องทำอย่างไรไปที่ไหน ไม่ยากค่ะ ให้ทุกท่านทำเอง ถ้าเราทำเองเราก็จะเสียแค่ค่าแปลเอกสารเท่านั้นเอง เราสามารถทำเองได้จ่ายแต่ค่าแปลก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับข้อมูลแรงงานไทยที่เคยไปทำงานไต้หวัน และมีอายุครบ 60 ปีที่ต้องยื่นขอรับเงินบำเน็จชราภาพเขาก็จะเฉลี่ยอายุมาให้เราเลยว่า คนอายุเท่านี้จะรับอายุเท่าไหร่ในปีพ.ศ.เท่าไหร่อายุครบเท่าไหร่นี่คือข้อมูลเอามาเล่าสู่กันฟังสำหรับแรงงานไทยที่เคยไปทำงานไต้หวัน หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับแรงงานไทยหลายๆคนที่กำลังรอรับเงินบำเน็จชราภาพไต้หวัน ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตาทอมยายมานำเด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ